สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ กับรายการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นรักษาได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ จะมาสอนครับวิธีรักษา โรคซึมเศร้านะครับ โรคซึมเศร้านะครับใครที่เป็นอยู่และได้พบกับวิดีโอนี้ก็ถือว่า โชคดีมากเลยนะครับโชคดีจริงๆนะครับโรคซึมเศร้าไม่ใช่รักษากันง่ายๆนะท่านผู้ชมนะ รักษายากมากมากจริงๆนะครับ มาดูอาการก่อนแล้วกันนะครับ อาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยจะมีอาการ ซึมอะนะซึมก็คือซึมครับมีสองแบบนะครับ แบบแรกคือซึมเศร้านะครับก็คือไม่อยากเจอใครครับ เบื่อหน่ายไม่อยากเจอใครอยากอยู่คนเดียวนะครับอยู่เงียบๆไม่อยากเจอเรื่องวุ่นวายนะครับ แบบแรกนะครับ หงอย ไม่มีแรงจะทำอะไรนะครับเหมือนคนหมดแรงอะท่านผู้ชมเหมือนคนหมดแรงไม่มีแรงจะทำอะไรเลยวันๆนะ ข้าวปลาก็ไม่ต้องพูดนะครับไม่อยากจะกินนะครับ ท้องไส้นี่มันปั่นป่วนตลอดเวลานะครับ มีหิวข้าวครับ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นก็คือไม่ง่วงนอนครับไม่ค่อยนอนนะครับถ้ามันเป็นมันมีทั้งหมดสิบระดับนะท่านผู้ชมโรคซึมเศร้านะ ถ้าระดับหนึ่งระดับสองระดับสามเนี่ย ยังคุยกันได้นะยังรักษาได้ด้วยการใช้ดนตรีบำบัดได้นะ ใช้ดนตรีบำบัดรักษาได้สามระดับแรกนะ แต่ถ้าเกิดสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไปแล้วเนี่ยโอ้โห ลำบากนะครับยากแก่การรักษานะครับ นอนไม่หลับไม่รู้จักคำว่าง่วงนอนนะถ้าเข้าระดับสี่ ห้า หกไปแล้วนะครับ เข้าปีที่สี่ ห้าเมื่อไหร่ละยุ่งนะครับถ้ารักษาไม่ถูกนะครับสำหรับโรคซึมเศร้านะครับ ทีนี้มันมีอีกแบบนึงฮะซึมเศร้าแบบเออ เรียกว่าแบบก้าวร้าว อันนี้ก็ซึมเศร้าเหมือนกันนะครับแต่เป็นคนขี้โมโหตลอดเวลานะครับ อะไรเข้ามานิดหน่อยในหูเนี่ยมันจะโมโหโมโหโมโหนะครับ ปกติอ่ะไปวัดนิ่งสงบนะครับพอกลับมาบ้านหรือกลับมาที่ทำงานเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจอ เพื่อนร่วมงานเนาะ พูดไม่เข้าหูนิดเดียวนี่ไปเลยนะครับโมโหโอ้โหอาละวาดนะครับพูดจาหยาบคายแล้วก็ พูดจาให้ผู้อื่นนั้น เกิดความเสียใจเกิดเกิดการเอ่อเขาเรียกว่าอะไร กระทบกระเทือนจิตใจมากๆเลยสำหรับ กรณีที่สองนะหนึ่งซึมเศร้าไม่มีแรงนะฮะ หมดอะไรตายอยากสองซึมเศร้าแปลกๆก็คือก้าวร้าว โวยวายตลอดเวลานะมีสองแบบนะ ซึมเศร้านะครับ คราวนี้ไอ้ซึมเศร้าเนี่ย อาการมันจะทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ไปถึงจุดที่ทนไม่ไหวแล้วนะครับหลายๆคนก็จะเคยเห็นนะทนไม่ไหวแล้วคืออะไร ทนไม่ไหวแล้วก็คือฆ่าตัวตายครับส่วนมากฆ่าตัวตาย หลายคนก็เข้าใจผิดนะว่าไอ้การฆ่าตัวตายของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาซึมเศร้าเขาหมด หมดค่าในตัวเองหมดราคาตัวเองเลยคิดสั้น ไม่ใช่นะ เขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเพราะว่าเขาไร้ค่านะเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเพราะว่าเขา ซึมเศร้าเสียใจไร้ค่าฆ่าตัวไม่ใช่นะ โรคซึมเศร้าโดยส่วนมากนะครับถ้าเกิดเป็นในระดับที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไปแล้วเนี่ยจะมีอาการเจ็บปวดเข้ามาครับอ่า จะมีอาการเจ็บปวดเข้ามาครับท่านผู้ชม แปลกไหม อาการเจ็บปวดท่านผู้ชมก็คือ มันจะเริ่มจากปวดหัวก่อนท่านผู้ชม ปวดหัวก่อน ปวดหัวเล็กๆนะฮะมีอาการปวดหัวเพราะคิดเพราะใช้สมองคิดนะครับ คิดกับเรื่องที่มัน กระทำซ้ำๆย้ำๆนะโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เราโดนทำร้ายจิตใจนะฮะ ทำร้ายร่างกายหรือจิตใจจากผู้อื่นหรือจากคนที่เรารักซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆครับทุกวัน ทุกอาทิตย์ทุกเดือนทุกปีจะซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะครับ คำพูด กริยาท่าทางหรืออะไรก็ตามเนี่ยจากคนเพื่อนร่วมงานหรือจากคนที่รู้จักจะทำซ้ำๆกับเรานะ มันจะเกิด สภาวะ ช็อกครับจิตใจเนี่ย ไม่ดีแล้วก็สมองจะคิดตลอดเวลานะครับ พอสมองคิดมากๆมันจะปวดหัวครับปวดปื๊ดๆปวดแสบปวดร้อนที่หัวนะครับ ไปแรกๆมันเป็นหายๆครับมันเป็นหายๆเป็นหายแล้วก็จะมีอาการนอนไม่หลับพอเอาไปคิดคิดนะทำให้นอนไม่หลับทำให้ไม่อยากกินนะครับ ทำให้แย่หมดคราวนี้มันจะเพิ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นท่านผู้ชมไม่รู้วิธีรักษาไม่รู้จักป้องกันนะมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นแล้วเพราะมันเกิดการทำซ้ำๆนะครับ อันนี้อาการมันหนักมากขึ้นมันจะมีอาการปวดหัวที่รุนแรงมากครับท่านผู้ชมปวดแบบปวดโคตรรุนแรงเลยนะครับ หัวจะระเบิดอะแล้วก็มึนปึกช็อกไปเลยครับเพราะโดนเรื่อง ราวนั้นกระทำซ้ำๆนะครับ พอช็อกปุ๊บเนี่ยมันจะมีช็อกเล็กๆนะครับมันจะปวดหัวมึนหัวแสบหัวนะครับจากนั้นเนี่ย สมองนะครับ เขาเรียกว่าอะไรสมองส่วนลึก แกนสมอง ผิดปกตินะครับสมองส่วนลึก มันจะผลิตสารชนิดหนึ่งขึ้นมาครับ ชื่อสารว่าอะดรีนาลีนครับ ไอสารอะดรีนาลีนตัวนี้นะครับที่ทำให้ร่างกายเราเจ็บปวดนะครับมันจะผลิตออกมานะครับทำให้ท่านผู้ชมปวดหัวมั่งปวดฟันปวดหน้าปวดหูปวดจมูกปวดตาปวดแม่งไม่รู้สาเหตุเพราะสารอะดรีนาลีนตัวนี้นะครับ ยิ่งนานวันสารอะดรีนาลีนยิ่งหลั่งออกมามากเท่าไหร่นะครับถ้ามันไปกระจายทั่วร่างกายเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วนะครับคุณจะอยู่ไม่ได้แล้วแต่กรณีนี้มักจะเจอในเคสที่ สี่ ห้า หกไปแล้วนะคือสารอะดรีนาลีนจะหลั่งต่อเมื่อเราคิด แย่ๆทำให้ร่างกายเราแย่สมองเราแย่มันจะหลั่งออกมานะครับบางคนเป็นแรกๆเป็นเป็นหายหายเป็นหายหลั่งมั่งหยุดมั่งหลั่งมั่งหยุดมั่งแต่ถ้าเกิดเข้าปีที่ห้าที่หก นะครับสี่ห้าหกแล้วอะ เอาแล้วครับคราวนี้มันจะหลั่งตลอดเวลาคุณไม่คิดมันก็หลั่งครับ ไอสารอะดรีนาลีนตัวนี้นะครับพอมันหลั่งมาทำไงอะมันมันจะเกิดอาการเจ็บปวดต่อร่างกายนะครับท่านผู้ชม ปวดหัวแสบหัวปวดตาปวดอะไรก็ไม่รู้นะครับปวดตามข้อ แสบท้องนะร้อนในเต็มปาก หายใจติดติดขัดขัดหัวใจเต้นผิดจังหวะ หายใจไม่เต็มปอด คนที่เป็นโรคซึมเศร้าจะรู้ดีนะครับ คนที่เป็นหนักแล้วนะ ไปหาหมอเนี่ย หมอก็จะให้ยามาครับ เยอะเลย แล้วแต่เคสนะ แล้วแต่เคส คุณมีกรดไหลย้อน คุณก็เอากรดไหลย้อนไปกินนะครับ คุณนอนไม่หลับ คุณก็เอายานอนไม่หลับไปกินนะครับ คุณเครียด คุณก็เอายาแก้เครียดไปกิน โดยส่วนมากจะมีไอ้สามตัวนี้นะหลักๆนะ ยาแก้เครียด ยานอนหลับ ยาลดกรดในกระเพาะนะ ส่วนมากนะ ที่จะรับยากันเยอะๆจะมีไอ้สามตัวนี้ด้วยแหละครับ อ่า มันจะเป็นทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ สุดท้ายทำไมถึงต้องฆ่าตัวตายนะครับ เพราะเขาจดทนความเจ็บปวดไม่ไหวนะครับ คือมันมันเจ็บ มันปวด มันแสบ มันอะไรก็ไม่รู้นะในร่างกายอ่ะ โอ้โห ทรมานนะท่านผู้ชม จิตใจนี่มันเต้นผิดจังหวะนะครับ กระสับกระส่ายนะครับ อาหารไม่ย่อยนะนอนไม่หลับ ไม่รู้จักคำว่าง่วงนอนอ่ะนะฮะ นอนได้ประมาณสองชั่วโมงนะ พอความคิดเข้าสมองปุ๊บปื๊ดตื่นเลยครับ แล้วก็จะนอนไม่หลับไปตลอดนะฮะ โอ้ เบ้าตาดำนะ ร่างกายแย่ ระบบขับถ่ายก็แย่ด้วยนะครับ ท้องผูกนี่มาแน่ๆนะ ท้องผูกมาอยู่แล้วนะครับ บางคนก็รู้วิธีรักษากินผักกินผลไม้นะ เอาแต่ทำไมมันยังท้องผูกอยู่นะ เพราะมันเครียดนะครับ กรดอะดรีนาลีนเข้ามาในร่างกายเข้ามาในกระเพาะก็มันกดในกระเพาะนะ โอ้โห เป็นโรคกระเพาะมาอีก คือพูดง่ายๆร่างกายย่ำแย่สุดอะอาการเจ็บปวดจะประเดประดังเข้ามาในตัวนะครับ แทบจะอยู่ไม่ได้ ตัวมันแทบจะระเบิดออกจากกันนะครับ ซึมเศร้าปวดทรมานนะครับ คิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆนะครับ โดนกระทำตอกย้ำซ้ำๆซากๆ แต่บางทีก็เป็นครั้งเดียวแล้วไปเลยนะ เช่น การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งเดียวไปเลยครับ เช่น แฟนทิ้ง อ่า เลิกกับแฟน แฟนมีชู้ อะไรอย่างนี้นะครับ คนที่รักตายไปโดยกระทันหัน หรืออสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่เกิดสูญสลายไปโดยฉับพลันจากอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเขายึดบ้างไฟไหม้บ้าง ทีเดียวครั้งเดียวครับ บึก ช็อกอย่างหนักสลบไปเลยครับ มึนตื่นขึ้นมาเป็นอีกคนไปเลยครับ โรคซึมเศร้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีผลต่อร่างกายคือความเจ็บปวดจะเพิ่มเข้ามามากๆ อย่าลืมนะเคสนี้ก็คือเข้าปีที่สี่ ห้า หกแล้วเนี่ยโหรักษายากนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมผมจะมาสอนวิธีรักษานะครับ ในนาทีที่เท่าไหร่วะนะ นาทีที่เจ็ดสิบไปแล้ว <laughs> เพิ่งจะบอกวิธีรักษา อ่ะ มาดูวิธีรักษานะ จากคนที่เป็นมาเก้าปีครับ แล้วก็หายนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากอาการใช้สมองคิดมากนะครับ พอสมองคิดปุ๊บ สมอง อ่า เขาเรียกว่าสมองส่วนลึกนะครับ ปลายประสาทส่วนลึกจะผิดปกติ สมองแกนกลางจะทำงานผิดปกตินะครับ จะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมานะครับ วิธีแก้ไขก็คือแก้ที่สมองนั่นแหละครับ คือการทำให้ลืมนะครับ วิธีทำให้ลืมมันก็มีหลายวิธีนะครับ เช่นท่านผู้ชมอาจจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จดๆจ่อๆทำอยู่กันอย่างนั้นนะ จนกระทั่งสมองมันลืมเรื่องราวที่ทำให้เราเจ็บปวดไปนะครับ นั่นแหละ แต่มันก็แป๊บเดียวครับท่านผู้ชม มันก็แป๊บเดียวมันจะกลับมาคิดอีก คุณว่างเมื่อไหร่สมองมันคิดอัตโนมัติ เรื่องราวที่เจ็บปวดนะครับ มาดูวิธีรักษาครับ จากอาจารย์ผมครับ อาจารย์โสพลนะ โสพลแซ่เจงนะครับ นี่คือวิธีรักษานะ ชมเลยครับ อันนี้คือวิธีทำให้มันคลายเส้นเหรอ มันจะคลายเส้นเหรอครับ
อืม จับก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 ลับไปหมดเลย
ไม่ต้องแรงทำแค่รู้สึกดี ถามถึงต้องไปห้อยคอไหมครับ
ห้อยก็ได้
ไม่ห้อยก็ได้
เออได้ทั้งนั้นยิ่งห้อยก็ยิ่งดีอ่ะ
อืม
พิสูจน์เลยได้เลยตรงที่เครียดอ่ะ
มันจะทำให้คลายเส้น แล้วมันก็จะเบาเลยนะครับ
เดี๋ยวรู้เองอ่ะคนเป็นต้องทำเนี่ยจะรู้เอง
ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มเนาะ
ไม่ต้องทำอย่างนี้หรือจะแล้วจะ หมุนอย่างนี้มันก็ได้หรืออย่างนี้มันก็ได้
อืม
อะไรก็แล้วแต่ทำให้ออกกำลังกายหัวเนี่ย
แต่หลักๆคือท่านี้
อืม เนี่ยขยันไปอย่างนี้
จะทำ
มันจะแก้วิตกกังวลแก้เครียดที่มันกดถึงก็กดไหลย้อนเลยอ่ะ
อืม
ที่เปลือเปรี้ยวไปเลยอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ร่างกาย
นานไหมครับ
ทำไปเถอะ ว่ามันมันจะเหมือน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 มันเหมือนลักษณะของของการอะไรล่ะกุศโลบายไม่ให้ติดไม่ให้วิตกกังวลอ่ะ
ฮะ ให้ลืม
เออใช่ เนี่ยเนี่ย
อืม ไม่คิดให้ลืม นานแค่ไหนก็แล้วแต่เราแหละครับ
แล้วแต่เราความพอใจของเรา ถ้าเราคลายเครียดอยู่ หรือเรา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 ไม่เครียดเราทำก็ได้
อืม มึน มึนหัว <laughs> มันจะมึน มึนสิดีเหรอครับ
ดีสิ
อ๋อ มึนแล้วจะดีทำให้ลืม
หนึ่งมันจะดี เพราะมันต้องมึนทุกคนเนี่ยถ้าทำตอนใหม่เดินนี่จะเป๋ๆเลย
อ๋อ อ๋อ
เราต้องนั่ง ยืนทำไม่ได้ต้องนั่งทำนะ
อืม
ยืนทำเดี๋ยวล้ม
อืม
นี่สุดนี่เคยลืมมันลืมไป
ทำให้ลืม ทำให้ลืม
เพิ่งนึกได้เอ้า คนเราเครียดจากระดับห้าหกนี่มัน ฟังเพลงไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
มันต้องระดับที่ว่าหนึ่งสองสามมาพวกเนี้ยยาอ่อนๆที่ ที่กินอ่อนๆเนี่ยเราฟังเพลงเราก็ใจดีก็ไม่มีปัญหาแต่ไอ้ถึงกับระดับห้าหก ห้าหกนี่เจ็ดนี่
หนักแล้ว
ฟังเพลงเอาไม่อยู่นะ
เข้าปีที่สี่ที่ห้าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวต้องนี่นี่
นี่คือวิธีรักษา
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวลองลองเราลองทำกันดูนะว่า
นายลองเลย ลองเลยไม่ต้องไม่ลองพิสูจน์เลยเอาอัจฉริยะเลย
ได้ครับได้อ่ะนี่นะครับก็จากอาจารย์โสพลแซ่เจงนะวิธีรักษานะครับ เห็นผลได้ชัดเจนนะครับขอบคุณอาจารย์โสพลด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ และนั่นก็คือวิธีรักษานะผู้ชม นี่คือวิธีรักษานะครับจากคนที่เป็นมาแล้วเก้าปีมาหายปีที่เก้านี่แหละจะสิบปีแล้วมาหายปีที่เก้านะกินยามาสารพัดเลยนะตอนนี้ไม่ต้องกินยาอะไรแล้วนะครับ นอนหลับฝันดีกินได้ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ แปลกไหมอ่านี่คือวิธีรักษานะแต่อย่าลืมนะใครที่เป็นช่วงแรกๆอ่ะ ลองฟังดนตรีบำบัดด้วยนะครับดนตรีบำบัดก็คือเพลงที่ทำให้เกิดความปลื้มปิติในใจครับ เพลงเอ่อ ที่อาจารย์ผมใช้นะก็คือเพลงค่าน้ำนมครับ คือฟังบ่อยๆพอฟังบ่อยๆเสร็จปุ๊บเนี่ยแรกๆมันจะไม่อยากฟังหรอกเพราะคนเรามันมีความคิดที่แบบ วุ่นวายในหัวเจ็บปวดหัวมันไม่มีอารมณ์อยากจะฟังนะ ลองฟังบ่อยๆครับฟัง แล้วก็ร้องเนื้อทำนองให้เป๊ะนะครับฟังเสร็จปุ๊บมาร้องให้เป๊ะนะครับศึกษาเนื้อทำนองของของเพลง ค่าน้ำนมนะให้เป๊ะนะแล้วก็ร้องให้ลึกนะครับร้องให้เข้าใจร้องให้ถูกต้องทุกตัวอักษรนะครับอินไปกับการร้องนะท่านผู้ชมจะดีขึ้นแน่นอนครับมันจะสร้างความปลื้มปิติในใจทำให้เรานึกถึงบุพการีนะครับ <coughs> ที่ให้กำเนิดเรามา <coughs> มันจะทำให้เราเกิดความปิติในใจนะครับยิ่งอินกับเพลงเท่าไหร่มันจะทำให้เรานั้น ลืมเรื่องร้ายๆได้นะครับแล้วก็สร้างความ ปลื้มปิติในใจนะครับคราวนี้มันจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาเออไม่ใช่พูดผิดมันจะสั่งหลั่งสารอินโดฟินออกมาครับไอสารอินโดฟินนี่นะครับมันจะทำให้เป็นสารดีอะทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับสารเอนโดฟินนะมันก็จะไปล้างครับมันจะไปล้างสารอะดรีนาลีนที่ไม่ดีออกไปนะครับเพราะฉะนั้นพยายามร้องเพลงนี้ให้ได้นะครับมันจะสร้างความปลื้มปิติในใจนะครับคนที่เป็นในช่วงแรกนะหนึ่ง สอง สามนะ เอาเพลงนี้ไปร้องคุณจะรู้สึกดี นะฮะแล้วก็ทำท่าที่อาจารย์ผมสอนด้วยก็ดีนะครับทำแรกๆจะมึนนะท่านผู้ชมทำแรกๆมึนหัวแบบโอ้โหมึนนะมึนต้องนั่งทำนะแต่คุณทำไปนานๆเข้านานๆเข้าปุ๊บมันจะเริ่มรู้สึกดีครับไออาการปวดหัวจะเบาบางลงนะครับ อาการปวดหัวจะเบาบางลงนะครับอาการง่วงนอนเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปนะครับอาการลดกรดในกระเพาะนะฮะทำให้ปวดท้องเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับก็จะค่อยๆหายไปนะครับเพราะฉะนั้นท่าที่อาจารย์ผมสอนเนี่ยถือว่าเป็นท่าที่ดีมากๆเลยนะครับในการช่วยรักษา โรคซึมเศร้านะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ให้ท่านผู้ชมเชื่อตัวเองครับแล้วก็ลองพิสูจน์ดูนะครับลองทำท่านี้ดูนะครับแล้วก็ลองใช้ดนตรีบำบัดจากเพลงค่าน้ำนมดูนะครับรวมกันสองอย่างรวมกันนะครับ ใช้ระยะเวลานะไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้หายไม่ใช่นะมันจะค่อยๆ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 แล้วในที่สุดก็จะหายไปเองอาจารย์ผมเป็นมาตั้งเก้าปีนะมาหายในปีที่เก้า เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม ลองดูนะครับลองดูมันไม่มีอะไรจะเสียละนะ ดีกว่าเราทนเจ็บทนทรมานทนซึมเศร้าทนไร้ค่าอย่างนั้นนะครับ ลองเปิดใจนะครับลองทำตามที่ผมสอนนะครับที่อาจารย์ผมสอนนะครับท่านผู้ชมจะดีกลับมาดีแน่นอนนะครับลองดูเถอะครับไม่เสียหลายครับลองดูนะมันช่วยท่านผู้ชมได้แน่นอนนะครับใครชอบรายการก็อย่าลืมนะครับสามารถสนับสนุนรายการได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ <coughs> อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมทำท่านี้แล้วนะครับแล้วมีอาการแบบว่าปวดตึงนะครับ ท่านผู้ชมจะสามารถห้อยคอได้ด้วยนะครับทำท่าห้อยคอรวมไปด้วยมันก็ดีขึ้นนะครับถ้าห้อยคอทำไงตามคลิปนี้เลยครับ ก็ผ้าขาวม้าครับท่านผู้ชมหาผ้าขาวม้ามานะครับผ้าอะไรก็ได้นะครับที่มันแข็งแรงนะครับจากนั้นก็มาพาดกับราวนะครับ พอพาดเสร็จก็เอามันมาพันกันนะครับไม่ต้องมัดนะท่านผู้ชมนะให้มันพันกันเฉยๆแค่นี้ครับ นี่ครับพันเฉยๆนะไม่ต้องมัดนะครับ จากนั้นก็เอามาไว้ใต้ท้ายทอยนะครับแล้วก็ทำการเหงียนหน้าให้เยอะๆนะครับ จากนั้นก็ย่อเข่าลงไปครับทิ้งน้ำหนักตัวลงไปให้หมดเลยนะครับไม่ต้องยกขาขึ้นนะแค่ย่อเข่าทิ้งน้ำหนักลงไปนะครับ ประมาณสัก ห้าถึงหก วินาทีพอต่อครั้งนะครับอย่าให้ผ้าขาวม้าโดนหูนะ ไม่งั้นหูฉีกอะไรก็ห้อยเห็นไหมครับผมก็ย่อเข่าแล้วก็ห้อยลงไปเลยนะครับ ให้กระดูกคอมันลั่นครับให้มันดังกึกให้มันดังกึกเมื่อไหร่ก็จะโล่งนะครับง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็พยายามทำบ่อยๆนะครับ ผ้าขาวม้าพันกันนะครับ ไม่ต้องมัดนะครับจากนั้นก็เอามือจับไว้นะครับเอานิ้วก้อยหันขึ้นนะครับนิ้วก้อยหันขึ้นนะครับแล้วก็ไว้ใต้ท้ายทอยครับเหงียนหน้าเยอะๆนะครับเหงียนหน้าเยอะๆอย่าให้ผ้าขาวม้าโดนหูมากนะครับ แล้วก็ทิ้งดิ่งลงไปครับย่อเข่าลงไปสักประมาณ ห้าถึงหก วินาทีนะครับ ท่านผู้ชมจะสบายตัวถ้าเกิดมันดังนะมันลั่นนุบมันจะสบายเยี่ยมครับท่านี้นะฮะลองดูนะครับลองดูนะครับผม ตามคลิปนี้นะฮะลองลองดูนะทั้งหมดสามอย่างรวมกันนะลองทำดูนะครับหนึ่ง ดนตรีบำบัด <coughs> สองท่าใส่สายศีรษะของอาจารย์ผมนะครับสามท่าห้อยคอนะครับลองทำรวมดูนะท่านผู้ชมจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับ โรคซึมเศร้ารักษายากครับใครเป็นถือว่าโชคร้ายที่สุดนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของจิตใจนะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกของสมองนะครับต้องแก้ให้ถูกจุดนะแก้ผิดจุดก็ไปเละเทะนะครับกินยาไปตลอดชีวิตก็ไม่หายนะครับ สุดท้ายปลายทางทนความเจ็บปวดของร่างกายไม่ไหวนะครับ ก็จะลาโลกนี้ไปนะครับ ด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆครับอย่าไปคิดอย่าไปท้อนะครับ นะปล่อยสมองให้โล่งนะครับทำท่าที่สอนนะครับจะได้ไม่ต้องคิดจะได้ลืมง่ายๆนะครับ โชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนหายนะครับ นะไม่ใช่เรื่องที่ ยากนะครับลองทำดูนะครับ คุณจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับเป็นห่วงทุกคนนะใครเป็นโรคซึมเศร้าเป็นห่วงนะไม่อยากให้ต้องทรมานนะไม่อยากให้ต้องจบแบบคนอื่นๆนะครับขอให้สู้นะแล้วกลับมามีชีวิตใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับจ่าพันธ์วิโรจน์ถ้าเกิด ยังไงก็อ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจในการสู้นะครับ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ